สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ พบกันในช่วงเช้าอีกวันหนึ่งครับวันนี้วันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้ก็แสดงความ ยินดีนะครับกับผู้ที่โชคดีครับ เป็นเรื่องของลาภลอยนะครับเป็นเรื่องของดวงของโชค ของบุญเก่าที่เราทำเนาะ ก็ยินดีด้วยยินดีด้วยหลายคนก็โชคดีนะครับ ทักทายกันเข้ามาขอบพระคุณนะครับ บางคนก็โอ้ถูกลอตเตอรี่ด้วยนะ ที่ลงให้ก็เสียดายอย่างยิ่งเนาะมันไปอยู่ข้างหน้าหมดเนาะเพื่อนๆเนาะไม่งั้นผมก็ น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ สี่เจ็ดห้าเนาะมันเป็น มันเป็นอะไรเป็นอ่าเป็นสี่หนึ่งเจ็ดเนาะอันนี้สี่ห้าเจ็ดนะมันวนวนวนกลับไปกลับมาเสียดายเสียดาย เอาไหมครับเอาไหมมีโอกาสอยู่ครับ หนึ่งกับห้ามันไปอยู่ข้างหลังโน่นไอ้ห้ากับเก้านะมันก็ไปอยู่ข้างหลังไม่งั้นถ้าอยู่ข้างหน้าเราก็จะได้ พอได้ทำบุญกันต่อเนาะ ก็ว่ากันไปนะครับในเรื่องของโชคของลาภไป ช่วงนี้ก็ไม่ได้ ขอพ่อพายกุมารแม่บัวแม่ส้มเท่าไหร่นักนะครับภาระงานเยอะก็พอดีไปกราบ ครูบาอาจารย์ท่านก็เมตตาให้มาก็ลองดูนะครับแต่มันไปออกอันอื่นครับมันไปออก โน่นนะมันไปออกธกสครับผม <laughs> มันไปออกธกสมันไปออก อะไรออมสินไปออกหวยอื่นครับเราก็ไม่ขนาดนั้นเนาะไม่ได้ตามเล่นขนาดนั้น โอเคนะครับวันนี้เนี่ยมาพูดคุยกันในเรื่องพิมพ์พระอีกสักสองพิมพ์กันต่อนะครับ เป็นพระเนื้อขาวของหลวงปู่ทิมเชื่อมต่อยุคสองพันห้าร้อยหกเหมือนเดิมครับผม ก็เป็นพระที่หายากแล้วนะครับ ถ้าไม่นำมาให้ดูให้เห็น เพื่อนๆก็จะไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วก็มันจะมีพิมพ์พระเหล่านี้ด้วย ก็ถือโอกาสนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็พอจะเห็นแนวทางอยู่แต่สำหรับสมาชิกใหม่ หรือ เอฟ ซี ใหม่ ก็อาจจะ ต้องไปดูคลิปเก่าๆนะครับย้อนหลังดูก็จะเห็นภาพรวมนะครับที่มาที่ไปปฏิปต่อเรื่องราวกันได้ ก็ต้องขอบพระคุณเป็นเบื้องต้นนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มทำมาก็ดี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 มีความรู้สึกดีๆนะครับขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ มีแต่ เพื่อนพ้องน้องพี่กันทั้งนั้นนะครับอยู่ที่ไหนก็มารู้จักกันนะครับไม่มีเหตุบังเอิญในโลกใบนี้นะ ขอบพระคุณจริงๆนะครับแล้ว รวมทั้งมาร่วม ทำบุญด้วยกันต่อยอดบุญด้วยกัน ในความเชื่อในศาสนาของพวกเราเนาะ ก็ เป็นสิ่งที่ดีงามสวยงามอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันต่อนะครับสักสิบกว่านาทีนะครับ อย่างนี้นะเพื่อนๆคงจะเคยเห็นผ่านตาอยู่มั้งผมว่า ลองดูเนื้อไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากัน สีขาวเขาจะโดนแสงมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับนี่นะ ต้องปรับแสงเอา สภาพนะก็จะเป็นคล้ายๆกันนะเนื้อก็จะคล้ายๆกับ ชุดที่เอาให้ลงเขาก่อนนะที่ โน่นอะสมัย ล้อพิมพ์ตั้งแต่หลวง ปู่นาคครับวัดระฆัง ยิ่งดูยิ่ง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 ส่องยิ่งดูยิ่งเห็นมวลสารเยอะนะครับเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างเพื่อนๆดูนะที่ ที่เอามาให้ดูเมื่อเมื่อวานคลิปเมื่อน่าจะเป็นคลิปเมื่อวานมั้ง เพื่อนดูมวลสารนะครับ ยิ่งส่องยิ่งเห็นครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรเยอะไปหมดเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆครับดูนะครับมวลสารนะเมื่อวานผมก็ไม่ได้ส่อง ทุกองค์หรอกเนาะไม่ได้ส่องทุกองค์ เดี๋ยวลองเพิ่มเพิ่มแสงที่มันจะเป็นยังไง นี่ครับองค์มองค์พิมพ์เมื่อวานนะพิมพ์เมื่อวานดูเนื้อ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  ผมก็คัดไปเลี่ยมแล้วให้ช่างเขามารับไป อย่างละสองสามองค์ไว้ครับเอาไว้ดูครับเดี๋ยวก็จะ คิดว่าน่าจะทำอะไรรายละเอียด บอกเล่าเก้าสิบลงไปด้วยสักคลิปหนึ่งนะ สักสัก สักตอนหนึ่งครับสักตอนหนึ่งเนี่ยเนี่ยดูเนื้อครับดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อท่าน เมื่อวานนะไม่ได้ส่องละเอียดขนาดนั้นแต่พอไปดูนะครับดูเพื่อนดูนะ สมเด็จพุทธาจารย์นะครับดูเนื้อท่าน งามจริงๆครับงามจริงๆ ดูให้จำให้ได้เนาะนี่ครับ ล้อพิมพ์สมเด็จพุทธาจารย์โตธรรมรังสี วัดระฆังนะครับนี่นะเอาละครับวันนี้มาดูสองพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นี่เลยเคยแจกไปแล้วด้วยนะครับเคยแจกไปแล้วด้วยแล้วก็คราวนี้ก็ ต้องหวงหน่อยแล้วนะ พิมพ์นี้นะครับผมนี่นะ องค์นี้หาเนื้อขาวเนื้อขาวเกลี้ยงเลยเนื้อขาวจัดๆนะเนื้อขาวจัดๆเนื้อขาวจัดๆนี่จะไม่ค่อยนั่นแล้ว หมดหมดไปแล้วครับ เพราะอย่างที่นำเรียนนะครับชุดนี้เนี่ยเขาจะมีการสร้างพิมพ์ต่อ กันมาถึง สองพันห้าร้อยหก ถึง แปด เลยนะครับผม ดูจากไหนดูจากมวลสารครับ ใครที่ได้เนื้อขาวๆไป สมัยเก่านะอันนั้นสุดจัดเลยนะครับเนื้อผงมีผงพุทธคุณแน่นอนก็เป็นการสร้างตำราการสร้างเหมือนกันกับสร้างวัด ผง พระสมเด็จนั่นแหละครับเศษหักแตกหักพังเขาก็มาทำ วัดระฆัง สมเด็จวัดระฆังวัด ใหม่บางขุนพรหมพระชุดนี้นะครับก็ก็ก็มีประวัติการสร้างก็ถ้าเข้าไปดูจริงๆก็จะได้เห็นข้อมูล นี่ครับผมนี่พระอีกชุดหนึ่งวันนี้คุยกันในส่วนนี้นะ เดี๋ยวจะได้ส่องกันเนาะ โอเคครับผมก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์พระล้อพิมพ์ของหลวง ปู่ทิมอิสริโก นะวัดระหารไร่ที่ท่านล้อพิมพ์ พระนะครับพระชุดนี้นะครับ ก็ไปดูข้อมูลเนี่ยมันจะเป็นพระกรุนะ เป็นพิมพ์พระกรุของอ่า วัดสามปลื้มครับวัดสามปลื้ม ซึ่งพระกรุของวัดสามปลื้มก็สร้างเนื้อขาวเหมือนกันนะครับในยุคนั้นนะ โน่นเลยสร้างแต่ สองพันสี่ร้อยสิบสี่ แล้วก็มาแตกกรุเอาในช่วงปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม แล้วก็ไล่มาเรื่อยแหละเนาะไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อย ก็แตกออกมา สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สาม แปดสิบห้า แปดสิบแปด สงครามบูรพาเนี่ยก็ ก็เริ่มเห็นกันแล้วแล้วก็เริ่มประกาศศักดานะครับในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ นะครับนี่นะครับ เป็นพระกรุนะพิมพ์ล้อพิมพ์พระกรุวัดสามปลื้มนะครับ หรือมีชื่อเรียกอีกวัดหนึ่งก็คือวัดจักรวรรดิราชาวาสเนาะเพื่อนเนาะ นี่ครับผม ก็สามารถไปเซิร์ชข้อมูลดูได้นะครับผมนี่เป็นพิมพ์ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ สามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมใหญ่นะครับนี่นะมันก็จะมีพิมพ์สามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมเล็กนะ ใหญ่องค์ใหญ่อยู่องค์ใหญ่อยู่ นี่ถ้าเทียบเทียบถ้าเทียบกับขุนแผนนะนี่ครับมันจะเป็นทรงของเขา ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นพระที่นั่ง ท่าสมาธินั่งสมาธิบน บนฐานผ้าทิพย์นะครับเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกผ้าทิพย์นะครับนี่นะ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เขาจะเรียกผ้าทิพย์นะครับผม อันนี้นั่งสมาธินะครับ สมาธิเพชรบนฐานผ้าทิพย์นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์นี้นะครับของวัดสามปลื้มที่สร้างในยุคนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ครับสามเหลี่ยมใหญ่มันก็จะมีสามเหลี่ยมเล็กอีกเนาะ ครับผม เนื้อหาอันนี้ก็เป็นสไตล์ของหลวงปู่ทิมท่านนะครับส่วนวัดสามปลื้มเขา เขาก็ขึ้นคาบขึ้นอะไรราคาก็หลายเยอะอยู่นะครับผม เนาะ เอาละก็ อันนี้อีกนะครับอันนี้จะมีคราบน่าจะอยู่ข้างล่างครับ เป็นคราบที่เราเห็น องค์ไซส์เขาจะเล็กมาหน่อยเดี๋ยวเทียบให้ดูนี่ครับไซส์เขาจะเล็กขึ้นมาเล็กเล็กเล็กกว่ากันหน่อยนี่ครับ นะ ก็เป็นเอกลักษณ์เดิมก็คือเป็นพระ นั่งสมาธินะครับสมาธิไม่ใช่ปางมารวิชัยนะนั่งสมาธิบนฐานผ้าทิพย์นะครับนี่บนฐานผ้าทิพย์นะครับ ซึ่งพิมพ์นี้พิมพ์นี้เขาก็เรียกว่าพระกลีบบัวครับผมนี่พระกลีบบัวนะครับ พระกลีบบัวซึ่งก็เท่าที่ดูนะข้อมูล เราก็ไม่ได้ไป เจาะลึกมากแต่พอที่จะพอรู้บ้างนะพอรู้บ้างเพื่อนๆก็เอาแบบนี้ว่าพอรู้บ้าง ได้ศึกษามาบ้างไปชอบชอบทางนี้ก็ก็ต้องก็ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรมีภูมิรู้บ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ อันนี้เป็นพระกลีบบัวครับพระกลีบบัวเป็นพิมพ์กลีบบัว ของวัดสามปลื้มเขา เนาะเป็นนั่งสมาธิบนฐานพระทิพย์แล้วก็มันจะมีสองพิมพ์ อันนี้เขาเรียกว่าเสียนแหลมนะครับมันจะมีเสียนแหลมขึ้นไปบนเสียนท่าน นะอีกอันนึงก็จะไม่มีเสียนแหลมนะครับมันก็จะเป็นเสียนโล้นเลยนะครับ สำหรับพิมพ์กลีบบัวนี่นะอันนี้พิมพ์พิมพ์สามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมเล็กเนาะอันนี้ก็จะพิมพ์พิมพ์กลีบบัวนะครับแล้วก็จะมีพิมพ์ห้าเหลี่ยมด้วยนะครับ ห้าเหลี่ยมของหลวงปู่ทิมผมเคยเห็นแวบๆอยู่นะครับเดี๋ยวขอค้นก่อนนะครับ ท่านน่าจะล้อพิมพ์เหมือนกันแหละนะ นี่ล้อพิมพ์ของ กรุสามปลื้มครับผมเป็นพิมพ์กลีบบัวกลีบบัวเสียนแหลมครับนี่กลีบบัวเสียนแหลมครับ ดูสภาพนะครับอันนี้ก็จะเชื่อมยกไปถึง สองพันห้าร้อยหก แล้วนี่นะ เนื้อขาวรวมไปทั้งเนื้อนั่นแล้วนะครับนี่อาจจะเป็นเกสรก็เป็นไปได้ครับเพื่อนนั่นนี่นะ ผมขยายมาแล้วส่วนหนึ่งนะ มันก็จะมีพอมาให้เราได้เห็นอยู่นิดๆหน่อยๆนี่นะครับผมมันไม่เยอะนะพระพระชุดนี้นะมันเก่า แล้วก็ท่าน ก็จะแตกหัก ได้ง่ายเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ พระเนื้อขาวของวัดสามปลื้มที่เขาบันทึกเขาบันนั่นไว้ก็หักเหมือนกันครับก็จะมีการนำพระเศษหักนั่นแหละมาทำผง มาทำพระสมเด็จอีกนะครับ ของวัดใหม่ บางขุนพรหมก็ดีวัดระฆังก็ดีก็มีก็มีเอามาเป็นมวลสารต่อนะครับ วันนี้นำเสนอสองพิมพ์นะครับแล้วก็จะมาอีกยุคหนึ่งคือนี่เลยนะครับผมนี่ นี่ครับเห็นชัดเจนเลยเป็นเสียนโล้นนะครับผม ผมก็โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ตั้ง ตั้งข้อ สงสัยไว้ก่อนสมมติฐานไว้ก่อน นะก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับไม่งั้นเสร็จเลยนะครับอย่างเงี้ยเอาไปให้เพื่อนๆดูเพื่อนจะรู้ไหมเนี่ยว่าเป็นพระที่ไหน แต่ทีนี้เขามาในชุดเป็นรวมๆเป็นกรุเป็นห่อเป็น อะไรสารพัดอย่างมันก็เป็นของหลวงปู่ทิมนะแต่ก็นี่ก็เป็นเนี่ยประโยชน์นะครับ นี่ประโยชน์คำว่าศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็เพราะอย่างนี้นี่ นี่ครับกลีบบัวเสียนล้นเป็นแบบนี้ แล้วนี้เนื้อนี้นะใช่ว่าจะหาได้ง่ายนะครับมันจะออกเป็นเนื้อเหลืองนะครับนี่นะ ดูสภาพนะครับดูสภาพอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่องเนื้อกันเลยดีกว่า นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับคลิป แต่ละเนื้อมันก็ไฟมันก็มีส่วนนะเดี๋ยวเอาไฟปรับไฟ เสียนโล้นครับ ล้อพิมพ์กรุ ล้อพิมพ์กรุวัดสามปลื้มนะครับวัดจักรวรรดิราชาวาส อันนี้มีบอลนะครับเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมท่าน มีน้องๆหลายคน นะทางขอนแก่นทางอุดรนี่เขาก็เริ่มเก็บแล้วเริ่มนั่นกันนะครับ พอเขาไปเจอพระอันหนึ่งที่มันคล้ายๆกับของหลวงปู่ทิมซึ่งเขาก็ไม่ทราบรายละเอียดแต่ทีนี้เขาจะลงบอลไว้ก่อน ลงบอลไว้เขาก็ตีตีเป็นของหลวงปู่ทิมก่อนครับแล้วก็ถ่ายรูปมาก็ทักมานะครับ อาจารย์ใช่ของหลวงปู่ทิมไหมคือสันนิษฐานไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นพวก แถวทางปลวกแดงก็ดีนะครับทางโน้นนะครับ บ่อวินน่ะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาถ้ามีลงบอลเขาสันนิษฐานหลวงปู่ทิมไปก่อนนี่ครับเสียนโล้นครับผม กลีบบัวเสียนโล้นนะครับ กลีบบัวเสียนแหลมครับ คงจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับเทียบพิมพ์กันนะครับอ่ะสองเนื้อกันสักหน่อยครับ นี่ครับเนื้อขาวเขาจะเชื่อมยุค สองพันห้าร้อยหก แล้วนะเห็นไหมครับ เขาทำมาถึง สองพันห้าร้อยแปด นะครับในพิมพ์นี้นะครับเพราะมวลสารก็จะบอกปีที่สร้าง ฟูเหมือนเดิมครับฟู เพราะเขามีผงพายครับเขามีผงพาย เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทิมท่านนะครับเพราะฉะนั้นพุทธคุณ บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาจะว่าบ้านะ <laughs> เขาจะบอกว่าบ้าครับเพื่อนๆครับผมต้องคุยกันใน ในคนที่ที่อะไรครับ ที่มีประสบการณ์เดียวกันนะมันพอจะคุยกันได้อยู่ แต่ถ้าไปคุยกับเขานั่นเนี่ยเขาจะว่าบ้าไอ้นี่บ้าไปแล้วอะไรอย่างนี้ครับ ในเรื่องของพุทธคุณเนาะมันเป็นปัจจตังครับ มันรู้ได้เฉพาะตนเนาะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามความเชื่อความศรัทธาปฏิบัติดู แล้วก็ปาฏิหาริย์มันจะเกิดให้เราเห็นเองครับ นี่ครับ อันนี้เนื้อนี้นะ นี่ครับผม ดูคราบครับเพื่อนๆดูคราบ ดำๆนี่ก็ไม่ต้องคิดเป็นอื่นครับน้ำมันพระเจ้าตากนะครับที่ทาอยู่ในบล็อกครับ ไม่ไปไหนครับก็ เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับไม่เป็นอื่นหรอกคราบอันนี้ก็จะเป็นคราบที่ทับถมเศษอะไรก็จะมาเกาะกันตาม กาลเวลานะครับนี่นี่นะครับดูนะครับ นี่สภาพ จ้าเกินไปก็ มองไม่เห็น เพราะของวัดสามปลื้มเขาก็มีตำราหรือโน่นเขาก็มี เหมือนกันนะครับผงใบลานผงดำผงอะไรต่างๆนะ ผงแร่วิเศษเขาก็มีเหมือนกันมานะครับนั่นมันก็ครูบาอาจารย์เนาะท่านถึงกันอยู่แล้ว อ่านี่แหละครับผมนี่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  เห็นไหมอันนี้ก็จะออกอีกโทนขาวโทนหนึ่งนะครับ ต่อยุคกันมา อันนี้ก็ พิมพ์สามเหลี่ยมใหญ่ครับผมสามเหลี่ยมใหญ่ อ่ะส่องเนื้อกันสักหน่อยครับ นี่เลยครับผม ล้อพิมพ์กรุวัดสามปลื้มจักรวรรดิราชาวาสโน่นเลยนะครับช่วงรัชกาลที่สามโน่นเลยสองสี่กว่านะครับ ก็สันนิษฐานว่าจะมีท่านพญาการสร้างนะจะเป็นพญา อะไรนะพญาบดินทร์เดชานะครับหรือสิงห์สิงหเสนีนะครับที่เป็นผู้สร้างหรือ พระอาจารย์พรหมพระอาจารย์ช้างนะครับตามข้อมูล ลดแสงลงไปสักหน่อย สร้างบรรจุกุจุก็มีการแตกออกมานะครับ ช่วงรัชกาลที่ห้าโอ้ สงครามบูรพา ช่วงนั้นเกจิของไทยเราก็สุดจัดจริงๆนะครับ นะ เกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ของวัดสามปลื้มก็เป็นหนึ่งในมงคลที่เอาไปให้แจกทหารที่เอาไป ต่อสู้กับ ในยุคนั้นก็จะเป็นการสู้รบของระหว่างอังกฤษเนาะอังกฤษกับเยอรมันนะเอออังกฤษกับ สหรัฐอเมริกานะ เอาไปปืนทิ่มแทงทหารไทย คนไทย ปืนก็ยิงไม่เข้า ปืนยิงไม่เข้ากับปลายปืนปลายหอกปืนแทงเข้าไปล้มกลิ้งล้มหงายลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อ เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับฝรั่งกลัวมากนะครับ <laughs> เรื่องเราอ่านไปศึกษาไปก็ เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับ จนได้ฉายาว่าทหารผีนะครับเดี๋ยว มันมันมากนะครับแล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ อย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับความศักดิ์สิทธิ์ นะของครูบาอาจารย์เกจิของพวกเราประเทศไทยเนาะ ไม่มีใครเทียบเคียงได้แล้วผมว่า โอเคนะครับวันนี้ก็ พูดคุยกันในเรื่องนี้แหละและยังมีพิมพ์อื่นๆอีกนะครับยังมีพิมพ์อื่นเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันต่ออีกนะครับพิมพ์อื่นๆของ หลวงปู่ทิมที่ล้อพิมพ์อ่ะเอาวันนี้ก็เอาอีกสักสองพิมพ์นะเอามาให้ดูกันครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสก็ค่อยว่ากันใหม่ในคลิปต่อครับผม สำหรับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีสาระประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเหมือนเช่นเคยนะครับขอบพระคุณที่ยังติดตามกันอยู่พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทางปลอดภัยทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับบุญรักษาบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคนครับผมขอบพระคุณมากมายที่ติดตามกันอยู่พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม